สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ช่วงรองลุยสวนนะคะ เราอยู่ที่สวนทุเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ใช่
ตอนนี้เรายืนอยู่กับท่านเจ้าของสวนนะคะ แล้วก็จะมีที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์เนาะท่านชานุชนาถแล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญท่านอาจารย์ศักดิ์ณรงค์นะคะ แต่ว่าพื้นที่นี้อยู่ที่ไหน เดี๋ยวให้ทางท่านเจ้าของสวนเป็นผู้บอกเองก็แล้วกันค่ะ นี่ค่ะ
หมู่บ้านเขาไม้ไผ่นะครับตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชพี่ชื่อสุริยาถิ่นพระบาท
ค่ะ
เป็นเจ้าของสวนที่นี่มาประมาณสักสิบปีได้แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีหลายรุ่นมีตั้งแต่รุ่นสิบปีเก้าปี
ค่ะ ค่ะเป็นสวนทุเรียนอะไรคะพี่ที่นี่
พันหมอนทองทั้งหมดครับส่วนมากจะใช้พันหมอนทองครับผม
พันหมอนทองทั้งหมดเลยนะคะก็อายุก็ประมาณเก้าปีสิบปีก็มีมีหลายรุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วก็ทำยังไงอะคะพี่ตอนนี้คืออยู่ที่ต้องบอกว่าอยู่บนบนเนินเขาเลยเนาะ
ใช่ครับผมเนินเขาครับ
ค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ต้องใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อขึ้นมานะคะแล้วก็ค่อนข้างทางก็จะลำบากมากนะคะ
ใช่ครับ
แล้วทำยังไงถึงได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์คู่หูได้อะคะ
คือตอนแรกๆนะผมต้องการจะลดต้นทุน สมมติว่าเออเราใช้ต้นทุนมาเยอะ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนแนะนำบอกว่าเออลองใช้คู่หูดูเพราะว่าเขาใช้มาแล้วดี
ค่ะ
เลยมารู้จักกับน้องเจี๊ยบ
อืม
แล้วก็เลยใช้เริ่มใช้กันมาตั้งแต่ เริ่มฟื้นต้น จนถึงขณะนี้ก็ผลลัพธ์ก็โอเคมาก สวยครับ
ใช้มากี่ปีแล้วคะพี่
ผมใช้ประมาณปีกว่าๆครับเพราะว่า
ปีกว่า
ใช่ครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่ได้ใช้ก็รู้สึกว่าต้นก็โทรมนะ เป็นพวกไฟทอปเชื้อราเป็นพวกโรคต่างๆเยอะแล้วมาเจออาจารย์ด้วยพอดีอาจารย์แกก็ช่วยมาแนะนำ บอกว่าเออใช้อย่างนี้อย่างนี้ที่แรกยังไม่กล้านะ
ๆค่ะ
ยังไม่ก็กล้าใช้แต่ตอนหลังพอมาได้ใช้ก็สุดยอดครับ
อันนี้นะคะก็คือจะเป็นทางออนไลน์เนาะที่เราคุยกันก็คือในช่วงแรกที่พี่เขาใช้อ่ะก็
อืม อืม อืม
คุยให้คำแนะนำทางโทรศัพท์
อืม
แต่ทีนี้ด้วยความที่เรามี plan ที่จะมาเดินสายทางใต้อยู่แล้ว ก็เลยมากับอาจารย์ศักดิ์ณรงค์นะคะ แล้วก็เลยเข้ามาที่สวนนี้ แล้วก็เลยมาทำ house เล็กๆอะค่ะ แล้วก็มาให้อาจารย์ดูว่าสวนนี้มีปัญหาอะไรบ้าง
อืม
แล้วการใช้คู่หูในการแก้ปัญหาควรจะใช้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ให้อาจารย์ได้บอกว่าตอนที่เรามาเจออะ สวนนี้มีปัญหาอะไรบ้าง แล้วอาจารย์ได้แนะนำให้เขาใช้ยังไงบ้าง
ค่ะ
หลังจากที่เราเข้ามาในตอนนั้นก็มีการสื่อสารกันตลอดอะค่ะ แล้วก็ แนะแนวในเรื่องของการ
อืม
ทำดอกทำอะไรเงี้ยค่ะ จนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็เป็นที่น่าพอใจของพี่เขา ก็ให้อาจารย์ได้เล่าให้ฟัง
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์เขา
ก็ได้ก็
คุยอยู่ตลอดค่ะ
โอเคก็ท่านอาจารย์ศักดิ์ณรงค์ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านปฏิบัติการนะคะเรื่องของในการใช้ผลิตภัณฑ์ คู่หูมหัศจรรย์ค่ะเดี๋ยวเชิญอาจารย์ค่ะ
ครับก็ ผมเข้ามาครั้งแรกเนี่ย สวนนี้ค่อนข้างจะมีในเรื่องของเน่าคอดินกระทบชราค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้มีการเดินเดินดูทางแถบโน้น สิกนี้ยังไม่เคยได้เดินมาสักเท่าไหร่ แต่จะเดินเขาสิกโน้นถ้าเยอะ ปรากฏว่าเห็นแล้ว แล้วก็กลับมาคุยกับทางเจ้าของสวนว่าก่อนที่จะตัดลูกอะมันเน่าแบบนี้แบบนี้ใช่ไหม
อืม
แกก็บอกว่าเออแล้วรู้ได้ยังไงเป็นยังไงก็คือสถานการณ์ โรคที่เป็นเนี่ยเรามองแล้วอนาคตมันจะต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็บอกวิธีการแก้กับเขาว่า เออ ใช้แบบนี้นะจึงจะได้ผลผลิต อ่า ความรู้เก่าๆที่มีอยู่อ่ะให้ถอดไปก่อน ให้ทำตามผมก่อน
อืม
เนี่ยแล้วทำตามเสร็จแล้วมาปีนี้ ประมาณสักห้าหกเดือนได้มั้ง
ค่ะ
ที่มาครั้งแรกแล้วครั้งวันครั้งเนี้ย มาครั้งนี้ระหว่างต้นใบที่โทรมๆมันไม่มีละ มันมาเป็นแบบนี้เลยแล้วมาเห็นลูก
อืม
โอ้โห ยอมใจพี่อ่ะ <laughs> เอาลูกไว้แบบนั้นถ้าขายเป็นลูกเหมือนไอ้นนทบุรีนี่
ทุเรียนพวงเนาะ <laughs> ทุเรียน
รวยรวยครับ รวยขายเป็นลูกทางโน้นขายเป็นลูกครับ
ลูกลูกละหมื่น
เออ
เนี่ยก็เนี่ยเนี่ยเราเผอิญว่าพี่เขาก็ใจเด็ดเดี่ยวว่าทำตาม พอทำตามก็ได้ผล
คือมั่นใจใช่ไหมคือ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
มั่นใจ
ใช่
ประมาณประมาณนี้ครับ
ค่ะที่ที่มั่นใจนี่หมายถึงว่ามีที่ปรึกษามีมาช่วยมาดูแลใกล้ชิดด้วยหรือเปล่าคะเพราะเหตุนี้
ใช่อาจารย์นี่แหละผมถ้าว่ามีปัญหาปั๊บจะโทรคุยกับอาจารย์อยู่เรื่อยบอกว่าเออใช้ไงนะมาช่วงนี้แล้วมีเออลูกมันเยอะ
อ่า
รัดใบอ่อนให้ใช้กี่อะไรอย่างเงี้ย คุยกันตลอดครับ
อืม นี่คือยังไม่ได้แต่งใช่ไหมคะเนี่ยที่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ยคือแบบเป็นพวงพวงเป็นแบบ
ก็ คือส่วนมากที่นี่ต้องไว้เยอะๆแต่ไว้น้อยๆส่วนมากมันจะเป็นโบ้ครับ
เยอะๆอ๋อ อ๋
ไม่ค่อยเอ่อพ่อค้าจะรังเกียจทันทีเป็นโบ้ถึงทีนี้ต้องต้องไว้ลูกเยอะๆให้ลูกมันพยายามไม่เล็กใช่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 
อ อ๋อ เป็นโบก็คือเกิน ไซส์ตกไซส์เกินใช่ไหมคะแบบ
ครับผม
และที่นี่พี่แหม่มอ่าการใช้จะแตกต่างจากที่อื่น
อ๋อ ค่ะ
ที่นี่คือหนึ่งดินมีความชื้นสูง อากาศมีความชื้นสูง
อ๋อ
จากที่เคยใช้ซองครึ่งที่นี่ต้องใช้ถึงสองซอง
อ๋อ
ไม่งั้นเอาไม่อยู่ครับ
ค่ะ
เพราะความชื้นเขาค่อนข้างสูง แล้วก็ในการรับตรงนี้อากาศเขาเหมาะกับ ขนาดนี้ เราก็พยายามคำนวณสูตรให้เขา
อืม
กับการที่ใช้แล้วปรากฏว่าเขาใช้แล้วมันได้ผลดี
เหมือนกับในดินมีน้ำสูงด้วยมันก็ทำให้
เขาก็ ใช่ใช่
ใช่ครับ
ต้นชื้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ จะเห็นไหมเนี่ยเรามาแป๊บเดียวผลปล่อยเดี๋ยวผลปล่อยเดี๋ยวผลแรงตลอด
ก็เลยต้องใช้ ใช่ค่ะ ก็เลยต้องใช้แบบสูตรเข้มข้นเพื่อจะให้เขาได้ประสิทธิภาพเต็มที่ประสิทธิผลเต็มที่
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม ฮะ
ค่ะแล้วในส่วนของการใช้ตอนนี้ที่ใช้ใช้ยังไงคะก็อัตราส่วนก็คืออย่างที่ท่านอาจารย์บอก
ใช่ครับผมตอนนี้เราไว้ลูกเยอะๆแบบนี้ต้องใช้ซองครึ่ง
ก็คือก็จะกลายเป็น ซองครึ่งค่ะ
ครับซองครึ่ง
แล้วกี่วันคะพ่น
เจ็ดวันครับเจ็ดวัน
คือทุกเจ็ดวันเลย
ประมาณเจ็ดเจ็ดเจ็ดถึงสิบวัน
ซองครึ่งต่อน้ำพันลิตร
ไม่เกินสิบวันใช่ครับ
อ่าแล้วไคโตซานล่ะคะใช้แบบไหน
ไข่โตซานใช้หนึ่งขวดหนึ่ง
หนึ่งขวด
ขวดหนึ่ง
หนึ่งขวดต่อซองครึ่ง
หนึ่งขวด
หนึ่งขวดต่อซองครึ่งนะคะแล้วก็
ใช่ครับผม
ก็คือฉีดพ่นตามปกติทุกเจ็ดวันนะคะ
ใช่ครับครับ ครับผม
ก็คือลูกก็จะเห็นตามที่ที่บอกเมื่อกี้ก็คือว่าพี่เขาบอกว่าก็คือมันจะเป็นจัมโบ้มันก็จะตกไซส์อ่ะมันจะไซส์ใหญ่เกินไปก็เลยไว้เยอะๆไปก่อน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ต้องไว้เยอะๆไปก่อน
ถ้าร่วงร่วงเอง
ใช่
<laughs> <laughs> ก็คือจะแต่ว่าพี่ก็ต้องเพิ่มปริมาณหมายถึงว่า
ใช่ต้องเพิ่ม
ก็ฉีดบ่อย
เพิ่มอาหารบ่อยแล้วก็
ทุกเจ็ดวันเลยเหรอคะ
ใช่ครับทุกเจ็ดวันครับ
จนกระทั่งจะถึงเก็บเลย
ครับผม
โอ้โห แล้วจากที่ ก่อนใช้กับหลังใช้เป็นยังไงบ้างคะพี่รู้สึกว่าเป็นไงบ้าง
โอ้โห คนละเรื่องกันเลยครับก่อนใช้มาก่อนก็โทรมนะรู้สึกว่าโทรมเยอะผมก็ยังหนักใจอยู่เลย เออจะทำไงมันฟื้นขึ้นมานะ
ค่ะ
พอทีหลังผมมาได้ตัวนี้แหละพอได้ไอ้เวอร์เพนนี่แหละโอเคคูเนี่ย
อืม
ครับสุดยอด
แล้วปัญหาเด็ดไงปัญหาเด็ดของชาวสวนก็คือ พอทุเรียนเนี่ย size size ประมาณเนี้ยรัดใบอ่อนมา
ค่ะ
ก่อนที่จะใช้คู่หูอะเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
อ่าส่วนมากลูกจะร่วงร่วงเกือบหมดเนี่ย
อืมอืม
ร่วงก็เหลือน้อยตอนเหลือน้อยปั๊บทีนี้พอน้ำมันจะเสียหมด พวก
แต่เขาเกริ่นมาแล้วเมื่อกี้เขาบอกรัดใบอ่อนมาก็ไม่ร่วง
น้ำแตกน้ำเสีย ไม่ร่วงใช่ใช่ใช่
<laughs> ไม่กลัวแล้วใช่ไหม
ใช่ไม่กลัว นี่
คือมันเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะอาจารย์หมายถึงว่าอาจารย์ธรรมชาติของของทุเรียนเมื่อได้น้ำเยอะเนี่ยเขาก็แตกใบอ่อนเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ถูกถูกครับใช่ใช่ครับ
อ๋อเราก็ไม่สามารถไปทำอะไรเขาได้คือไม่ต้องไปกดใบไม่ต้องไปอะไรเลย
ใช่ ไม่ต้องไปกดอะเพียงแต่ว่าเรา
คือเร่งส่งไปเลย
ใช่เราเติมอาหารให้เขากิน
อ๋อ
ใบมีอาหารกินลูกมีอาหารกิน
ค่ะ
นะ เป็นช่วงๆ
แล้ว ค่ะแล้วอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็คือเก็บเกี่ยวไปแล้วใช่ไหมคะที่มาเจอถึงจะมาใช้ปุ๋ยเรามาใช้มาใช้คู่หูเรา
เก็บ เก็บเก็บเพิ่งเสร็จเนาะ
ครับเก็บเพิ่งเสร็จ
อ่า
อ๋อ
แต่จริงๆช่วงช่วงนั้นน่ะเริ่มใช้แล้วแต่ไม่เต็มที่ใช้นิดๆหน่อยๆในช่วงนั้นนะคะ
ใช่ แรกๆเรากลัวอยู่เมื่อก่อน
ใช่
อ๋ออ๋อ
<laughs> ไม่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 เคยลองยังไม่มั่นใจ
ยังไม่มั่นใจยังไม่มั่นใจ
เป็นเรื่องธรรมดา <laughs> ปกติใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
สิ่งที่สำคัญเขาไม่ค่อยกล้าใช้กับยาฆ่าแมลง
อืม
อ๋
อ่า
ใช่ใช่
อ
ที่คุยกันมาครั้งแรกอ่ะเขาไม่กล้าใส่ยาฆ่าแมลงยาราตัวไหนจะใช้ดีกับเหมาะกับตัวนี้ตัวนี้
ใช่
ในการจัดการเนี่ยสำคัญ นะพอไม่มีการจัดการที่ถูกต้องตามระบบของต้นไม้แล้วเนี่ยมันก็เลยได้ผลอย่างที่เห็น
อืม เออเมื่อกี้ลืมถามไปใช่ไหมคะว่ากี่ต้นนะคะที่นี่
ประมาณเจ็ดร้อยต้นครับ
เจ็ดร้อยต้นอืม
ปีที่แล้วได้กี่ตันคะ
เยอะค่ะ
ปีที่แล้วได้ประมาณห้าสิบกว่าตัน
อ๋อ
เดี๋ยวมาลุ้นปีนี้
แล้วตอนนี้ถ้าเกิดเราดูจากลูกแล้วจากต้นแล้วเนี่ยค่ะถ้าเกิดเขาไม่ร่วงเลยหรือไม่มีพวกภัยธรรมชาติเข้ามาคิดว่ากะประมาณได้ไหมคะประมาณเท่าไหร่คะ
ในปีนี้
ปีนี้
ปีนี้
ประมาณ คิดว่าน่าจะเจ็ดแปดสิบตันน่าจะได้
คาดว่าใช่ไหมคะจาก
ครับคาดว่าครับ
แต่
นับจากลูกที่เขา
แต่ถึง
ใช่ใช่
อยู่
ถ้าผมมองนะถ้ามีครบเจ็ดร้อยต้นนะผมต้องมีสามตัว
ครับ
อ๋อ
ร้อยร้อยตันขึ้นอ่ะ
เอาถ้ามีครบทุกต้นใช่ไหมคะ
ถ้าถ้ามีครบเจ็ดร้อยต้นมีครบนะ
ครับ
อ่า
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยประมาณการได้
อ่าประมาณผมประมาณพอประมาณประมาณได้ถ้าถ้า
ประมาณ
อ่า
เจ็ดร้อยถ้ามีเต็มเจ็ดร้อยเนี่ยต้องมีสามตัวขึ้นพี่
ครับ
งั้นโอกาสที่จะไปญี่ปุ่นด้วยกันสบายแล้วเลขสามตัวเนี่ย
ในเรื่องของในแง่ของการลดต้นทุนนะคะพี่คิดว่าลดได้มากน้อยแค่ไหนคะ
คือเป็นครึ่งนะผมว่านะครึ่งต่อครึ่งกับกับกับปีที่แล้วนะพูดถึงกับปีนี้ครึ่งต่อครึ่งลดไป
ค่ะ อืม การลดเนี่ยหมายถึงว่าลดปริมาณการใช้ฮอร์โมนอื่นๆค่ะแล้วก็ลดปริมาณการใช้ในเรื่องของที่เราเคยใช้มาในอดีตอาจจะใช้
เออ ใช่ครับ ครับอีก
เจ็ดแปด อย่างหรือกี่อย่างก็ตามใช่ไหมคะ
อีกอย่างหนึ่งใช้ง่ายด้วย คือมันไม่หลายตัวเมื่อก่อนผสมกันโอ้โหเป็นสิบอย่างเก้าอย่างเจ็ดอย่างเงี้ยมาผสมตอนนี้มันแค่ทำกันแป๊บเดียวก็ได้อยู่
อ๋อ อ๋อ อืมการนี้ก็ต้องบอก
เมื่อก่อนนั้นลูกน้องใช้ก็มั่วนี่ต้องกันหมดบางทีเขา
อ๋อจำได้มั่งไม่ได้มั่งใช่ไหมอ๋อ
ไอ้นู่นร้อยทีซีไอ้นี่สองร้อยอะไรมั่วกันหมดพอตอนช่วงหลังมันก็ดีใช่
อ่า ต้องต้องซื้อเยอะอย่างแต่วันนี้ก็กลายเป็นว่าใช้แค่คู่หูมหัศจรรย์นะคะแล้วก็แค่บวกกับยาฆ่าแมลงยาลา
ใช่ครับผม ใช่
ตามโอกาสแล้วก็ที่เดินเข้ามาเนี่ยค่ะเราจะเห็นเลยว่าที่นี่เนี่ย ทั้งใบทั้งต้นก็คือดูแล้วสวยอะค่ะใบก็จะเป็นมันเงางามนี่ขนาดช่วงนี้ เก็บดูรักษาลูกเนาะดูแลลูกนะคะซึ่งใบก็ไม่ค่อยจะดูแลเท่าไหร่ใช่ไหมคะช่วงนี้
ใช่ครับ
จะเน้นไปที่ตัวลูกมากกว่า
ส่วนมากจะเน้นไปที่ลูกมากกว่าครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นรอยยิ้มแล้วก็เป็นความมั่นใจในการใช้คู่หูของเรานะคะซึ่งที่นี่เนี่ยไม่ว่าจะอยู่สูงแค่ไหนหรืออยู่ไกลแค่ไหนจะกันดารแค่ไหน เราก็ไป <laughs> เราก็ไป
<laughs> สุดยอดครับสุดยอด
เราก็ไปค่ะเราต้องจริงๆเราต้องไปดูแลให้ให้ให้ครอบคลุมให้ทั่วถึงเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าความมั่นใจในการใช้ผลิตภัณฑ์คือการดูแลการเอาใจใส่มากกว่าเนาะที่สำคัญ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ว่าจะใครจะใช้ที่ไหนก็ตามอ่ะถ้าวันหนึ่งเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าเราต้องเนาะเข้าไปดูแลได้นะคะเราต้องแก้ไขปัญหาได้ให้ทันกับเหตุการณ์นะคะให้พี่เขาบอกทางบ้านก่อนดีกว่าความมั่นใจอ่าสร้างความมั่นใจเลยว่าถ้าเกิดถ้ามีคนมาดูคลิปของพี่อย่างเงี้ยแล้วก็
สร้างความมั่นใจ กล้าๆกลัวๆ อืม
ยังไม่ค่อยจะมั่นใจไม่ค่อยจะกล้าใช้เลยบอก นิดนึงค่ะบอกทางบ้านนิดนึงว่ามั่นใจแค่ไหนกับคู่หูมหัศจรรย์แล้ว ชวนเขาใช้ยังไงได้บ้างค่ะ
ใช้ดีครับใช้ดีเอ่อใช้ดีมากๆเลยแล้วก็ อ่าส่วนมากทุเรียนที่ว่าโทรมๆก็หายหมด ไม่ต้องตกใจ <laughs> ดีเยี่ยมจริงๆครับ
เดี๋ยวเราเข้ามาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อตอนเก็บผลผลิตแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาถ่ายทำกันอีกครั้งหนึ่งว่า จะเป็นเจ็ดสิบ แปดสิบหรือว่าเลขสามหลักอย่างที่อาจารย์ว่านะคะแล้วเดี๋ยวเราก็แต่วันนี้เท่าที่ทุกท่านได้เห็นก็จะคือได้พบรอยยิ้มนะคะจากที่ในอดีตเมื่อปีที่แล้วก็คือก็เครียดอยู่เลยว่าจะทำยังไง
ใช่ใช่ใช่
ผลผลิตที่มันลดลงนะคะแล้วก็วันนี้ก็จะเก็บภาพไปให้ดูว่าวันนี้สวนทุเรียนที่นี่สวยงามแค่ไหนนะคะแล้วก็ดกขนาดไหนถ้างั้นยังไงวันนี้เราต้องขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าเราคงได้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ขอบคุณพี่สุริยาเนาะ
ขอบคุณ ค่ะขอบคุณพี่สุริยาค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ค่ะ
ที่เปิดสวนให้เรามาถ่ายทำวันนี้นะคะแล้วก็
ครับผม
เดี๋ยวเราคอยติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นแฟนพันธุ์แท้เราไหมคะเนี่ย
แน่นอนครับ <laughs>
อ่า <laughs> จะใช้ต่อเนื่องตลอด
ใช่ครับใช่ใช่
นะคะ งั้นเราคงได้พบกันอีกหลายๆคลิปนะคะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผม ได้ครับ
งั้นวันนี้พวกเราทั้งสี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ